สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับ Pokemon GO ตามใจฉันจ้า คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงไอเทมชนิดหนึ่งกันนะครับ มันคือสิ่งนี้ นี่ฮะ ก็คือ Remote Raid Pass ครับผม ถามว่า Remote Raid Pass คืออะไร เอาง่ายๆเลยครับก็คือเป็นบัตรตี raid boss นี่แหละครับ เพียงแต่ว่าบัตรเนี้ยจะใช้ได้ก็คืออ่าตอนเนี้ยก่อนจะให้คุณผู้ชมดูสภาพรอบแถวบ้านผมก่อนนะครับนี่ฮะมียิมอยู่หลายยิมเลย แล้วก็มีบอสเกิดอยู่ทั้งหมด สอง ตัว และกำลังจะเกิดอีกอ่าสามยิมเนาะโอเค เสร็จแล้วทีนี้วิธีการใช้บัตรเอาง่ายๆเลยครับ สมมุติว่าตอนนี้ยิมนั้นๆน่ะมีบอสเกิดแล้ว คุณผู้ชมก็ไปที่ยิมนั้นเลยครับ อย่างเช่นเอาดาร์กไลท์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่เข้ามาเรียบร้อยครับ นี่ก็จะขึ้นเป็นสีชมพูแบบนี้ ซึ่งวิธีการได้ Remote Raid Pass มานะครับ อันนี้โดยเบื้องต้นนะครับคืออผมซื้อจากใน shop มา โดยตอนแรกเนี่ยผมซื้อจากใน shop เนี่ยเพียง หนึ่ง เหรียญ pokecoin ซึ่งพอซื้อมาแล้วก็จะได้ Remote Raid Pass เนี่ยมา สาม ใบนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยคือพอเข้าไปใน shop อีกทีเนี่ยที่บอกว่าซื้อ หนึ่ง เหรียญโปเกคอน pokecoin เนี่ยหายไปแล้วครับ กลายเป็นว่าตอนนี้หนึ่งใบซื้อได้แค่ หนึ่งร้อย เหรียญแต่ถ้าซื้อ สาม ใบต้องใช้เหรียญ pokecoin สองร้อยห้าสิบ เหรียญประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วทีนี้ หลังจากที่ผมทดลองตีบอสไปนะครับ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าดวงโชคดีมากๆอ่ะที่ว่าเฮ้ยดาร์กไลท์อ่ะมีคนใช้ Remote Raid Pass เนี่ยเข้าไปอย่างน้อย ห้าหก คนครับ ผมก็เข้าไปเนี่ยรวมกันเป็น เจ็ด คน โชคดีที่ตีบอสและจับได้พอดีครับผมประมาณนี้เนี่ยฮะเอาง่ายๆเลยครับก็คือพอคุณผู้ชมพอเข้ามาที่ยิมที่มีบอสเกิดแล้ว คุณผู้ชมก็กดสีชมพูเนี่ยแล้วก็จะใช้บัตรดังกล่าวไปเลยครับ แล้วก็กติกาเดียวเหมือนกับเวลาเราตี raid boss ทั่วไปเลยครับผมโอเคเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะทำให้คุณผู้ชมดูเลยครับ โดยที่ผมจะไปตีบอสที่เป็นดาวเดียวตรงนู้นครับผม โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปตีบอสตัวที่เป็นดาวเดียวกันนะครับ อยู่ตรงนู้นจ้า นี่โอเคนี่ฮะเสร็จแล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกครับ เราจะใช้บัตร Remote Raid Pass เข้าไปครับนี่มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยจ้า พอเข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมครับ มันก็จะเคาน์ดาวน์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับผมเฮ้ยคุณผู้ชมมีคนเข้ามาด้วยแฮะ โอเคคุณผู้ชมเริ่มตีกันแล้วจ้านี่ฮะมันก็จะเป็นแบบนี้อ่าโอเค เนี่ยพอจัดการเสร็จเรียบร้อยก็เหมือนเดิมครับ เราจะเข้าสู่ช่วงการจับโปเกมอนจ้า เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดู ไอ วี กันหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปช่วงท้ายของคลิปนะฮะ โอเค สองดาว งั้นเก็บไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้อมูลของ Remote Raid Pass แล้วก็วิธีการใช้ Remote Raid Pass เอามาฝากกันนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีว่าเบื้องต้นเนี่ยผมซื้อมาจาก shop นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าหมุนเสาจะได้หรือเปล่า ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับโปเกมอน GO ตามใจฉันนะครับ อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับผม สวัสดีจ้า